จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการไม่แพ้กับปีที่แล้วเลยละค่ะสำหรับรอบตัดสินนะคะของเวทีการประกวดค้นหาหนุ่มหล่อสาวสวยที่ครบเครื่อง เพื่อเป็นตัวแทนไปประกวดในระดับโลกนะคะสำหรับเวที Miss and Mr. Supranational Thailand 2023 ที่จัดโดย 3 National Director สุดปัง ผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวดนะคะนำโดยคุณพอล วสวัตติ์ ร่วมด้วยนายแพทย์ปรัชญ์และแพทย์หญิงกอบการนะคะภายใต้บริษัท Possible Dream 789 จำกัด ไปเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาณ อัลตรา อารีนาโชว์ ดีซีโดยในปีนี้นะคะถูกจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Time to be bold ค้นหาผู้ที่กล้าจะแตกต่างแล้วก็โดดเด่นในแบบของตนเอง เพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะบินลัดฟ้าร่วมชิงมงกุฎระดับโลก Miss Supranational 2023 และ Mister Supranational 2023 นะคะณเมืองคราคูฟประเทศโปแลนด์นั่นเองค่ะ
คงมีแฟนๆคลับหลายท่านที่คงจะมีความสุขที่ได้ดูโชว์ในวันนี้ แล้วก็เห็นผลของการประกวดในวันนี้ก็คงไม่ได้ค้านสายตานะครับ เพราะว่าทางแฟนคลับก็ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นจากคะแนนโหวตหรือว่าจาก SMS ทุกอย่างก็ชัดเจนมากๆเลยครับผม
ก็คิดว่าคืออาจจะต้องมีเรื่องของการสื่อสารที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการ communicate กับชาวต่างชาติได้นะครับ
อันนี้สำคัญมากเลยนะ
เวลาที่ไปอยู่ที่กองนะครับ เพื่อให้การสื่อสารเหมือนกับโยโย่แล้วก็แพรวเองเนี่ยก็คือต้องพัฒนาตรงส่วนนั้นนะครับ แล้วเรื่องของการตอบคำถามเนี่ยเราจะต้องตอบคำถามยังไงให้ชนะใจคนหรือว่า touch ใจคนให้มากที่สุด และสั้นๆ แต่ได้ใจความแล้วก็กินใจนะครับ ส่วนเรื่อง performance เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าคงไม่ได้ติดอะไร เพราะว่ามีจากที่ดูจาก Supra Challenge ต่างๆเนี่ยเราก็ถึงกับว้าวในหลาย ๆ แบบ Challenge นะครับ3-4 Challenge ที่เราเห็นนะก็คือมันคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะกับเรื่องของ performance นะครับ แค่เราอาจจะต้องมีการเรื่องของปรับเรื่องของ speech ให้ดีขึ้นแล้วก็ดีที่สุดนะครับ เพื่อเป็นตัวแทนประเทศของเราครับ
ค่ะที่สำคัญก็คือเอาให้สุขภาพดีไว้ก่อนนะคะก็คือไปเนี่ยต้องไม่ป่วยแน่ๆค่ะ
จริงๆก็อาจจะต้องเหมือนกับก็คือใช้ศาสตร์ของความงามเนี่ยนะครับในการที่จะทำให้เขาเป็นบุคคลตัวเองที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือ
Thank you so much.
ในคอนเซปต์ของ individual beauty ก็คือเป็นใครก็ได้ที่
Thank you, Excellency.
สวยที่สุดในแบบของเราเองนะครับ ก็คือเป็น best version ของตัวเรานะครับ เราคงไม่ต้องไปปรับให้เหมือนใคร แต่ปรับให้ดีที่สุดในแต่ละบุคคลครับ
และผู้ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศใน Mister Supranational Thailand 2023 ได้แก่ MST 27 นะคะ ธ๊อป ณฐนน รับเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 500,000 บาท พร้อมด้วย trophy เกียรติยศแล้วก็สายสะพาย ด้านรางวัลชนะเลิศมิสซูปราเนชั่นแนลไทยแลนด์ 2023 นะคะ ได้แก่ MST 13 เฟิร์สหวังภัทราพรหวัง รับเงินรางวัลมูลค่า 500,000 บาท พร้อมด้วยสายสะพายนะคะ แล้วก็มงกุฎ Supremacy Topaz นะคะ The Magical Celebration มงกุฎหนึ่งเดียวของโลกที่ได้มีการอัญเชิญพระพิฆเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จมาประทับบนตัวเรือนของมงกุฎอีกด้วยนั่นเองค่ะ
เรียกว่าเกินคำว่าดีใจค่ะ เพราะว่าเราก็เดินทางมาค่อนข้างไกลมากๆ แล้ววันนี้รู้สึกว่าด้วยความที่เราพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอะค่ะ เรารู้สึกว่าวันนี้มันคือความสำเร็จมากๆของวงการนางงามค่ะ ก็มีลุ้นค่ะ เพราะว่าจริงๆป๊อปปี้เขาก็ professional เหมือนกันเนาะ เราก็โอเควันนี้เราทำเต็มที่ เราก็ได้บอกสิ่งที่เราอยากจะเล่าด้วย แล้วก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากจะเป็น inspiration ให้กับสังคมมากๆจริงๆค่ะ วันนี้รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรอบไหนก็ตามค่ะ ยังพัฒนาทุกด้านเหมือนเดิมค่ะ วันพรุ่งนี้มันก็คือวันใหม่ ฉะนั้นเราก็ไม่หยุดอยู่กับที่ค่ะ
ดีใจมากๆครับ คือทุกรอบทุก challenge หรือว่าทุกชุดเลยอะทำเต็มที่มากๆ แล้วก็แต่ว่าไม่กดดันตัวเองครับทำออกมาเป็นธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
เพราะผมมองว่าการที่ทำเป็นธรรมชาติแล้วเราไม่กดดันตัวเองอะผลงานมันจะออกมาดีเสมอใช่ครับตอนแรกเลยนะครับผมไม่ได้คิดว่าผมเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำแค่ผมมองว่าผมตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวเองอย่างมากที่สุด ไม่ได้แบบกดดันหรือว่าที่ต้องเครียดกับตัวเองเลย บอกทีมงานบอกพี่เลี้ยงเสมอว่าเขาถามผมว่าผมตื่นเต้นไหมผมว่าผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย ผมแค่ตื่นเต้นตอนประกาศรางวัลคือตื่นเต้นแบบทำอะไรไม่ถูกเลย อย่างอื่นผมแบบสบายมากครับผมต้องพัฒนาทุกๆด้านเลยครับให้มันดีขึ้นดีขึ้นไปอย่างเรื่อยๆเลยครับอย่างที่แบบเคยบอกไปว่า
ค่ะ
อย่างมาเวทีเนี่ยผมพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดดมากๆเลย แล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปพร้อมที่จะไปโปแลนด์ครับ
พร้อมเสมออยู่แล้วค่ะ
พร้อมเสมอ
ตั้งแต่ตัดสินใจลงประกวดมันก็จะต้องมีทั้งมุมมองด้านบวกด้านลบเนาะ
ใช่ ครับ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ซึ่งเฟิร์สหวังเอาอยู่แล้วก็ชินแล้วด้วย
เขาเรียกว่าน้อมรับครับคำติชม แต่ว่าเลือกในสิ่งที่มาปรับตัวที่อะไรที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเรา แล้วก็มันดีกับเราครับ จะปรับเพื่อพัฒนาให้มันเป็นตัวเองที่เวอร์ชันที่ดีกว่าเก่าครับผม
ขอกำลังใจแล้วกันนะคะ เราก็วันนี้ได้ตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Supra National แล้วเนอะ ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์หรือว่ามิสนะคะ ยังไงก็ฝากให้กำลังใจเราต่อไปนะคะ ในการไปสู้ศึกที่โปแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวต่างๆเนอะ เราก็ยังต้องการกำลังใจอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สำหรับเวทีนี้เราสองคนก็จะทำเต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ผมก็ขอกำลังใจนะครับ อย่างแรกก็เลยคือขอบคุณทุกคนก่อนนะครับ ที่แบบสามารถแบบ หนุนนำหรือว่าอยู่ในทีม support ของผมมาตลอดจนถึงแบบผมประสบความสำเร็จในวันนี้ และก็อยากให้ทุกคนนะครับที่แบบช่วยกันแบบเชียร์กันต่อไปครับผมเราสองคนครับจะเป็นตัวแทนประเทศไทย และจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับจะเต็มที่ในทุกๆวันเต็มที่กับทุก
กิจกรรม
งานทุกกิจกรรมเลยครับผม
แฟนๆ สามารถติดตามพัฒนาการของหนุ่มสาวตัวแทนประเทศไทยนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ได้ที่ Facebook Fanpage นะคะ รวมไปถึง IG แล้วก็ TikTok ของ Supranational Thailand ได้เลยนะคะ